สวัสดีครับผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตปุ๋ยมูลค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้มาปรับปุ๋ยค้างคาวทองครับแล้วก็ฮอร์โมน เค วัน เค ทู เค ทรี ครับวันนี้มาในสวนของคุณตุ้มครับคุณตุ้มแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อเอกพันธ์เมฆสวีครับ
พี่ตุ้ม ครับ
ชื่อเล่นชื่อตุ้มครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่ตุ้ม
ที่นี่ที่นี่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
อ่า
หมู่บ้านวังน้ำครับ
อ่าวังน้ำนะครับวันนี้นะครับเราจะมาติดตามผลในการใช้ปุ๋ยตราค้างคาวทองว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับโดยพี่ตุ้มเนี่ยต้องบอกว่าใช้มากี่ปีแล้วครับพี่ตุ้ม
ใช้มาสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าใช้แบบปีนี้เป็นปีที่น่าพอใจมากๆเลยเพราะว่าทั้งใบทั้งลูกตอนนี้ติดผลดีมาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับคราวนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเดินชมสวนต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตถามพี่ตุ้มหน่อยก่อนที่พี่ตุ้มจะมาใช้ปุ๋ยค้างคาวทองเนี่ยสมัยก่อนเลยเนี่ยก่อนที่จะมารู้จักกับปุ๋ยตัวเนี้ย
ครับ
พี่ตุ้มใช้อะไรมาก่อน
ก็เมื่อก่อนก็ใช้เคมีทั่วไป
แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นโรคเยอะ
โรคเยอะอ๋อแล้วตัวเนี้ยพี่ตุ้มมาเจอโดยการที่อ่าเห็นเขาว่ามันสามารถช่วยลดปัญหาทุเรียนรากเน่าได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเอามาลอง
เอามาลอง
คราวนี้พอมาลองแล้วจากที่เห็นว่าใช้มาสามปี
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยแต่ตอนนั้นเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
แต่ตอนนี้แบบเต็มที่เลย
ใช่เต็มที่เลยครับ
ทั้งตัวหกสามสามทำใบใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สามสี่ห้าเร่งดอกขยายผล
สามสี่ห้าเลยใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือ เค วัน เค ทู เค ทรี นี่ใช้ไหม
เค วัน เค ทู ใช้ครับ
ทุกตัวเลย
ใช้ทุกตัวเลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ตุ้มเล่าหน่อย
ก็คือตอนนี้มันลูกเต็มสวนเลยแล้วก็แผลอะไรก็ไม่มี
อืม
ใช่
ก็คือถ้าคือตอนนี้นะที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับเป็นวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ครับ
ตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบสิบเอ็ดโมงละ
ครับ
แล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าฝนตกหนักมาเป็น สองสาม อาทิตย์แล้วเป็นเดือนแล้วเนาะ
ใช่เป็นเดือนแล้วครับ
แต่พี่ตุ้มบอกว่าไม่มีการเน่าคอดินเลย
ใช่ไม่มีเลย
อันนี้ยืนยันเลย
ยืนยันเลยครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดมองที่สวนนะไม่มีน้ำขังเลย
ใช่
ทั้งๆที่หญ้าเต็มเลยนะครับไม่มีน้ำขังเลยเดี๋ยวเรานะครับจะพาไปดูนะว่ามันเป็นยังไงแต่พี่ตุ้มตอนเนี้ยก็คือบอกว่าหนึ่งใบดี
ครับ ใบดี
สองไม่เป็นโรค
ไม่เป็นโรค
สามตอนนี้ดกด้วย
ดอกลูกดอก
จริงไม่จริงเดี๋ยวพาไปดูไปพี่ตุ้มพาไปดูหน่อยฮะ นี่อย่างทุเรียนต้นนี้อายุกี่ปีครับพี่ตุ้ม
ตอนนี้อายุสี่ปีครึ่งครับ
สี่ปีครึ่งสังเกตได้เลยนะครับเรื่องใบเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะใช้ เค วัน ตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เค วัน ตลอดแล้วก็ดวงดูดูดูลูกครับนี่สิบปีครึ่งนี่ให้ผลผลิตปีแรกไหมครับเนี่ย
ปีแรกครับ
ปีแรกนะฮะปีแรกก็ไว้น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบลูกแล้วครับเนี่ย
ครับ
เออนะครับแล้วลูกทรงดีมากต้องบอกก่อนนะครับทุกท่านว่าเอ่อลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียวเข้มเพราะว่าไม่มีแดดมาประมาณเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับที่สองอาทิตย์แล้วแต่สังเกตอะไรไหมสังเกตใบไหมนี่ ที่ใบเกิดอะไรขึ้น ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีแสงนะครับเป็นอาทิตย์อาทิตย์โดนฝนแล้วนะใบจะตก แต่ที่ใช้ปุ๋ยค้างคาวทองแล้วก็ฮอร์โมน เค วัน นะครับแล้วก็ปุ๋ยสามสี่ห้าโดยตลอดใบมันสู้เห็นไหม เนี่ยฮะแล้วดูความความยืดหยุ่นของใบครับเห็นไหมไม่มีใบกรอบเลยนี่ฮะนี่ฮะใบเด้ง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 เลยครับนี่ฮะใบดีมาก ดังนั้นเมื่อระบบนะครับดินดีนะครับก็ส่งผลให้ระบบรากดีพอรากดีน้ำซึมลงไปได้อากาศลงไปได้ปุ๋ยดินโป่งร่วนซุยนะครับก็จะไม่มีเน่าคอดินเลยครับนะฮะโรคที่เกิดขึ้นนะจะไม่มีการเน่าคอดินเลยอันนี้ยืนยันแล้วก็ต้องบอกว่าฝนตกเมื่อคืนตกหนักมาก
ตกหนักใช่
ไม่มีน้ำขังเลยครับในดินเพราะนั่นแสดงว่าความพุ้นของดินเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ นะในเรื่องของนะครับปุ๋ยตัวค้างคาวทองเนี่ยก็มีจุลินทรีย์ช่วยยับยั้งเรื่องรักษาโรครากเน่าโคนเน่านะครับช่วยปรับดินให้นะครับทุกครั้งที่ใส่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูหลายๆต้นอ่าอย่างต้นนี้อายุเยอะแล้วน่าจะสักกี่ปีครับพี่โต้ม
ตอนนี้ยี่สิบครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วอ่าไปดูครับ ทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่อยู่ในสวนเดียวกันเหมือนกันหมดนะ
ครับ
นะครับที่โคนไม่มีเน่า นะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ท่านดูได้เลยครับไม่มีเน่านะฮะที่คอดินไม่มี เดี๋ยวนี้ฝนตกเป็นอาทิตย์นะครับไม่มีน้ำขังเลยดินโป่งร่วนซุย นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับใบดีนะครับ นี่ใบดีนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ไปดูลูกข้างบนนะครับก็ติดเต็มเลย นะครับลูกจะติดดก เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ให้ให้ทีมทีมงานแพนนะครับใบดีเหมือนทุกกันทุกต้นนะครับแล้วต้องบอกถามพี่ตุ้มก่อนนะถามพี่ตุ้มว่าพี่ตุ้มทำสารไหม
ต้นต้นใหญ่ทำแต่ต้นเล็กไม่ได้ทำ
ทำอ๋อแต่ว่ามันคือว่าทำสารก็มีการทำสารด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าการทำสารไม่ได้มีผลต่อต้นเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าดินมันไม่มีปัญหามันก็ทำให้ระบบรากไม่มีปัญหาระบบรากไม่มีปัญหาใบก็ไม่มีปัญหาพอใบไม่มีปัญหาการแก้สารอะไรต่างๆก็ดีขึ้น
ครับ
นะไม่มีการป่วยเลยนะ
ไม่มีการป่วย
อ่ะลองดูครับไปต่อ เดี๋ยวเราให้ดูนี่ต้นนี้อายุกี่ปีครับพี่ตุ้ม
ตอนนี้ยี่สิบ
ยี่สิบดูดูใบนะ ใบสวยมาก ต้นหนึ่งเนี่ยพี่ตุ้มใส่นะถ้าลักษณะเนี้ยใส่ประมาณอยู่กี่ประมาณกิโลครับ
ประมาณห้ากิโล
ห้ากิโล แล้วมีผลเสียต่อดินไหม
ไม่มีผลเสียเลยครับดินร่วน
ไม่มี ต้องบอกว่าพี่ตุ้มอะใส่ปุ๋ยเยอะแต่ฉีดน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับเน้นในเรื่องการใส่นะครับนะ แล้วลูกติดดกกลมเหมือนกันหมดเลยนะเออทุเรียนทรงกลมหมดเลยนะครับต้นนี้ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าลูกได้
ใช่
นะครับใบดีนะครับต้นดีไม่ป่วยแล้วก็ไม่มีเน่านะครับทั้งๆที่อยู่ในหน้าเขาเลยนะ
หน้าเขาใช่
ตรงนี้หน้าเขาเลยนะ
เขาล้อมรอบเลย
เขาล้อมรอบแต่ไม่มีโรครากเน่าอันนี้ เป็นนี่ครับเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์นี่เรามาถ่ายกันนี่ฝนตกๆเลยนะเนี่ยฝนเพิ่งเว้นให้เรานะฝนตกๆเลยนะครับนะฮะ
ครับ
ไปพี่ตุ้มพาไปดูหน่อยตรงไหนดกๆนี่อยู่ตรงเขาเลยนะ นี่อยู่ในหุบเขานะความชื้นสูงมากแต่ต้นไม่เป็นอะไรเลยนี่คือการพิสูจน์นะครับที่การใช้สามปีแล้วนะครับใช้มาสามปีแล้ว นี่เห็นไหมใบดีหมดเลย นี่ก็ กำลังตัดหญ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเออเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย
ตอนนี้ก็เยอะอยู่เนี่ย
อ๋อนี่นี่อันนี้น่าจะประมาณเกือบสองร้อยได้มั้ง
สองร้อยสองร้อยกว่าตอนเนี้ย
อ่าสองร้อยกว่านะครับตอนนี้ให้แท็บซี่ดูที่ใบครับทุกต้นใบเหมือนกันหมดเลยที่ต้นไม่มีการเน่า ที่ดินนะครับไม่มีความชื้นไม่มีน้ำขังก็ไม่เกิดเน่าคอดินพอไม่เกิดเน่าคอดินสิ่งสำคัญที่สุดใบดีส่งผลให้ต้นดีต้นดีส่งผลให้ ลูกดีครับต้นนี้สองร้อยกว่าลูกครับ เดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลไว้ครับเดี๋ยวตอนขยายผลใหญ่นะครับเราก็จะมาเก็บ ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าจะดกแค่ไหนตอนที่มันติดผลใหญ่แล้ว ดกมากนะครับต้นนี้สองร้อยกว่านะครับตอนที่ถ่ายอยู่ในฝนก็ตกนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ตุ้มพาไปอีกมีตรงไหนอีกครับ ตอนนี้ใส่สามสี่ห้าเดียวแล้วพี่ตุ้มนะ
ใช่ครับใส่อย่างเดียวครับ
นะต้นหนึ่งห้าโลนะครับอย่างนี้นะลูกเยอะสองร้อยลูกสามร้อยลูก
ครับ
ร้อยลูกนะครับก็ลูกเยอะใส่เยอะนะพี่อ่าลูกน้อยใส่น้อย
ใช่ครับลูกเยอะใส่เยอะ
ดังนั้นนะครับที่เราพาเดินชมเนี่ยก็เก็บเป็นข้อมูลนะครับเพื่อเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนที่ลูกโตนะครับลูกใหญ่กว่านี้ประมาณสักใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะมาเก็บข้อมูลอีกทีว่าเต็มต้นเนี่ยลูกใหญ่เบ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรามาเก็บนะครับช่วงประมาณสักลูกหนึ่งกิโลละเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันแต่ตอนนี้คือพี่ตุ้มเนี่ยบอกได้เลยว่าโหสวยทั้งสวนไม่มีป่วยเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังตัดหญ้าใส่ปุ๋ยละแล้วใส่เยอะด้วยไม่มีผลอะไรนะครับฝากให้พี่ตุ้มฝากหน่อยว่าใช้แล้วเห็นผลจริงไหมพี่ตุ้ม
ก็ผมใช้มาสามปีแล้วเมื่อก่อนจะเป็นปุ๋ยเคมีทั้งนั้นเลยแล้วก็แผลเต็มต้นไปหมดเลยแต่ตอนนี้กลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อืม อืม อืม
ก็มันจะดีกว่าก่อนเยอะมาก
อืม
ปีที่แล้วได้ผลผลิตไม่เยอะแต่ปีนี้ได้เยอะ
เยอะกว่าเดิมแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรามาจับเวลากันพี่ตุ้มอันนี้ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ไร่
ครับเยอะกว่าเดิมครับ ตอนช่วงนี้มัน
ขอพี่ตุ้มอะทั้งหมดเลยตรงเนี้ย
สิบสิบสามไร่ครับ
สิบสามไร่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสิบสามไร่
ครับ
จะได้เป็นเงินเท่าไหร่มากกว่าปีที่แล้วไหม
ครับ
ตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ
ครับ
คราวนี้แล้วถ้าใครสนใจอะพี่ตุ้มมาดูได้ไหม
สนใจมาดูได้ครับ
ขอ ดูได้ไหม
ได้ครับ
คราวนี้ถ้าจะติดต่อเข้ามาที่สวนเนี่ย
ครับ
ไปเจอกันได้ที่ร้านสอเกษตรรุ่งเรือง
ครับ
สาขาอะไรครับพี่ตุ้ม
สาขาเขาล้านครับ
เขาล้านมาได้เลยเดี๋ยวพี่ตุ้มพามาดูเลย
ครับ มาได้เลย ครับ
แล้วจะบอกวิธีการใช้ทั้งหมดเลยนะให้มันสวยๆแบบนี้ยังไงนะ
ครับ ครับ
ดังนั้นวันนี้ขอขอบคุณพี่ตุ้มด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันครับว่าพี่ตุ้มจะได้กี่ล้านนะครับดังนั้นวันนี้เจอกันใหม่สวนหน้าแต่วันนี้สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ